เสียงพูดเน้นคำช้าๆช้าๆสวมมงกุฎแดนเอกมันสนุกมากเหรอเห็นเงาตัวเองในกระจกบ้างไหม หน้ามันนาเป็นปูนซีเมนต์ไปแล้วนะ
คือบางครั้งบางทีอ่ะบางครั้งบางทีนะ ผมบอกได้เลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีจริงวันนั้นเขาให้สาบานไว้ อยู่ในห้องประชุมนั้นเขาให้สาบาน เขาให้สาบานห้ามนำเรื่องนี้ออกไปแพร่งพรายไว้ออกไปแพร่งพรายที่นอกที่อื่นแต่ใครบางคนแพร่งพรายก่อน กูถึงบอกแล้วกูมีสิทธิ์พูดไง เพราะมึงผิดคำสาบานไง มึงอะผิดคำสาบานมึงผิดคำสาบานเอง มึงเอาเรื่องที่อยู่ในนั้นไปเล่าให้คนอื่นฟัง มึงเอาเรื่องที่อยู่ในนั้นไปเล่าให้คนอื่นฟัง ไปเล่าให้ผู้ใหญ่ใจดีฟังมึงเอาเรื่องที่สาบานอยู่ในห้องนั้นไปเล่าให้ผู้ใหญ่ใจดีฟัง มึงอะผิดคำสาบานแล้วคุณคิดดูสิว่าคนที่ไม่เกรงกลัวกับคำสาบานคนคนนี้เขานับถือศาสนาหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่วัดถ้ำแห่งหนึ่งไปดื่มน้ำสาบาน ก็ผิดคำสาบาน ก็ผิดคำสาบาน มันเป็นอย่างนั้น หลายเรื่องนะที่คุณผิดคำสาบานในวันนั้น เวลาขึ้นไปสู้ในคดี คุณไปสาบานอยู่ในศาลไคฟงคุณยังผิดคำสาบานอีกนะเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อที่จะเอาตัวรอดไง เพื่อที่จะเอาตัวรอด นั่นแหละคำสาบานเหล่านั้นนั่นแหละ ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่มันก็มีจริง มันก็มีจริงเมื่อคืนร้อนเลย คือ อันนี้ผมบอกตรงๆนะครับผมบอกได้เลยว่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องบ้านหลังนั้นน่ะ ใครบางคนเขาไม่ตั้งใจที่จะไปอยู่อยู่แล้วเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะไปอยู่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นข้ออ้าง มันเป็นข้ออ้างเขาอยากได้เงินจาก FC ผู้ใหญ่ใจดีคนนั้น เพื่อเอาเงินมาสร้างบ้าน เพื่อเอาเงินมาสร้างบ้านคือให้ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเอาเงินมาสร้างบ้านตรงนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าพี่มาเนี่ยถ้าพี่มาพี่พักตรงนั้นได้เลยนะพี่พักตรงนั้นได้เลยพี่ไม่ต้องไปนั่นไปนี่เราก็มากินข้าวตรงนั้นแหละ ร้องเพลงเปิดเพลงสนุกสนานกันอยู่ที่นั้นไม่ต้องไปสนใจใครคือต้องการให้ผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นเอาเงินทุกบาททุกสตางค์สร้างบ้านหลังนั้น แล้วก็บอกว่าบ้านหลังนั้นก็จะเป็นของพี่นั่นแหละเหมือนกันกับที่จะให้ พี่สอเสือไปถมดินไอ้ทำลานยางนั่นแหละ คุณถามคุณลองคิดดูสิ ไปถมดินทำลานยางถ้าเกิดว่าทะเลาะกันมาใครได้ล่ะ เขาก็ได้หมด แล้วพี่สอเสือก็ไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์อะไรนี่ไม่มีเอกสารอะไรอยู่ในมือ เท่ากับอะไรรู้ไหมไปทำให้เขาฟรีๆไปทำให้เขาฟรีๆนั่นแหละสวัสดีสาวใต้ครับผมวันนี้มาสายนะคุณเธอมาสายนะทำโทษ <laughs> วิ่งรอบเสาธงสองรอบ มันเป็นอย่างนั้น คือแต่ละอย่างคุณสังเกตดูนะแต่ละอย่างนะครับ เขาวางแปลนไว้หมดแล้วทีนี้ถมดินไปปั๊บทางไปสกลน่ะ เขากะว่าจะสร้าง ก็ไปบอกให้ FC ไงไปบอกให้ FC ทำบ้านเนี่ยทรงง่ายที่สุดไงคือทรงโมเดิร์น นี่ง่ายสุดแล้ว ยกโครงมุงหลังคานี่ง่ายสุดแล้วแต่ถ้าเป็นทรงไทยมันยากถ้าเป็นทรงบ้านเรามันจะเปลือง มันเลยกลายเป็นทรงโมเดิร์นตัวนั้นไงคือสร้างง่ายเอาง่ายที่สุดแล้ว ตอนที่ยังไม่ทะเลาะกับผู้ใหญ่ใจดีนั่นนะ แล้วสังเกตนะแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยบ้านเนี่ย มันออกแบบมาเพื่อเอาไว้ให้เป็นห้องเช่า รอดูนะ เขาก็จะไม่อยู่ตรงนั้นเขาจะเปิดให้คนเช่า เขาจะเปิดให้คนเช่าครับ ทำเสร็จปั๊บเขาจะเปิดให้คนมาเช่าเพราะ ถ้าขับรถผ่านไปแถวนั้นน่ะ มีแต่เขาทำห้องไว้ทำห้องไว้แล้วก็ให้คนมาเช่า เจ้าตัวเขาไม่อยู่แล้วทีนี้มันอยู่ใกล้เมือง มันอยู่ใกล้ในเมืองมันอยู่ใกล้ในเมืองเขามีคนไปทำงานเขาจะหาที่เช่าที่พัก <laughs> ไอ้ผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละที่จะโดนหลอกนั่น มันเป็นอย่างนั้น แล้วหน้าบ้านมันที่เป็นกระจกเขาจะเอาอะไรที่ถูกที่สุด หาอะไรที่ถูกที่สุดประตูห้องก็บานละ1,000 กว่าบาทเอง บานละ1,000 กว่าบาทเองประตูนั่นน่ะ แล้วก็เคยซื้อไงชักโครกก็อันละ1,000 กว่าบาทเอง <laughs> ถึง1,000 กว่าหรือเปล่า900กว่าพันกว่าบาทนี่แหละ คือรีบทำแล้วก็จะปล่อยเช่า รีบทำแล้วก็จะปล่อยเช่าครับไม่ได้มีอะไรเขาเคยพูดไว้แล้วเขาเคยพูดไว้ตั้งนานแล้วว่าจะทำแล้วก็ปล่อยเช่า นั่นแหละ ผมถามว่าปล่อยเช่าก็ได้เงิน แล้วเขาจะไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นก็ไม่มีญาติพี่น้อง เห็นไหมล่ะ นั่นแหละ ผู้หญิงคนหนึ่งเลยทวงไงเห็นไหมทวงค่าเลี้ยงดูกูก็รอเอาเงินเอาเงินจากค่าเลี้ยงดู เดี๋ยวกูก็ทำบ้านหลังนั้นเสร็จกูก็ปล่อยเช่า กูก็ปล่อยเช่านั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น ความคิดเขาไม่ได้นั่นหรอกครับไม่ได้อยู่เพียงแค่ว่าอยากจะทำให้เขาอยู่หรอก มันไม่ได้มีโมเมนต์นั่นหรอกคนที่ทำบ้านที่จะอยู่คนที่จะรักบ้านนะครับ คนที่จะรักบ้าน ครึ่งหนึ่งของชีวิตต้องมีความเป็นแม่บ้าน ดูแลต้นไม้ปลูกผักทำนั่นเขาไม่มีโมเมนต์เขาไม่มีโมเมนต์ที่จะถ่ายคลิปแล้วก็เฮ้ยวันนี้ปลูกผักวันนั้นนั่นนี่คือคนไม่ชินอยู่กับการอยู่บ้าน ไม่ชินกับการมีความสุขที่มีบ้านเป็นของตัวเองเขาจะไม่มีโมเมนต์แห่งความสุขตรงนั้น ทำไมบ้านถึงเป็นบ้านปัจจุบันของเขาทำไมถึงสกปรกเพราะเขาไม่ได้มีความสุขกับการอยู่บ้าน คนเรานะครับมีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยมันจะมีความสุขนะเพราะอะไรรู้ไหมคือความภาคภูมิใจไง เก็บหอมรอมริบมาเพื่อเตรียมมาสร้างบ้านจริงๆจริงๆแล้วบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงกับสกปรกนะไม่ได้มีโมเมนต์สักโมเมนต์ไหมว่ามารดน้ำต้นไม้ไม่มี มีแต่ทำเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจ มีแต่เรียกร้องความสนใจเห็นไหมไปแบกถังยาน่ะถังฉีดน้ำฉีดยาน่ะ ต้องให้ FC เห็น ทำแค่ครั้งเดียวแต่ก็ภาพก็ตาตึงโอ้ย FC ก็บอกโอ้ยทำไมขยันจังเลยอดทนสู้ๆนะเดี๋ยวให้ค่าน้ำมันทุกอย่างทุกอย่างทุกคน ทุกอย่าง คือการอ้อนขอเงิน ทุกอย่างคือการอ้อนขอเงิน เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ผมถึงบอกแล้วไงมัน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มันมีเหตุผลของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มันมีเหตุผลของมันที่เขามีวิธีการเขาจะฉลาดหลักแหลมในวิธีการหาเงิน ผมมองว่า ถ้าเกิดว่าณตอนเนี้ยสิ่งที่เขาไม่ออกมาตอบโต้หนึ่ง ผมบอกได้เลยว่า อยู่ในสถานการณ์เพลี่ยงพล้ำสองก็คือมีคนที่ support เขาอยู่ มีคนที่ support เขาอยู่ แล้วก็กลัว ต่อมาคือกลัว โดนแฉ ผมเชื่อว่าเขากลัวโดนแฉนะ โดนแฉจากใครรู้ไหมทุกคน โดนแฉจากเพื่อนของเขานั่นแหละ โดนแฉจากเพื่อนของเขานั่นแหละ ผมถึงบอกแล้วไงว่า ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานนี้ จะรังแกเฉพาะคนที่ไม่มีทางสู้ เห็นไหมรังแก ไอ้จอจาน ไอ้จักรนะรังแกคนที่ไม่มีทางสู้เขาจะทำ ไอ้ลาย ไอ้ลายพอศาลยกฟ้องปุ๊บอ้าว กูรีบไปเคลียร์เลย ทำไมต้องฟ้องเฉพาะไอ้ไหลไอ้ไหลเขารู้อยู่แล้วว่าไอ้ไหลมันไม่สู้คนอยู่แล้ว ไอ้ไหลไม่สู้คนอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองนู่นนี่ คือต้องรังแกคนที่ไม่มีทางสู้ แล้วก็คือประมาณว่ากูข่มได้มึงต้อง โน่นนั่นนี่ มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ